คุณวรแสนนะครับ ปิดไปได้อีกแล้วนะครับ นี่นะครับหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบหกใบเจ็ดใบแปดใบเก้าใบสิบใบนะครับสำหรับอ่าอะไรนะเขาเรียกแบงค์สิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังนะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือจะใส่ซองแบบนี้ไปให้นะครับ ใส่ซองแบบนี้ครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สามารถปิดเหรียญ ยู เอ็น ซี ไปได้ด้วยนะครับ เสด็จนิวัฒน์พระนครนะครับ ยู เอ็น ซี แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบอันนี้คือแบบ ยู เอ็น ซี นะ เหรียญละสี่ร้อย แล้วก็แบบนี้นะครับ ดำๆแบบนี้นะครับ เหรียญละสองร้อยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ ขออนุญาตจัดส่งก่อนเลยนะครับ เหรียญเขาเรียกผ่านใช้เนาะ ผ่านใช้ก็จะเรียกเหรียญดำๆนะครับ โอเค อันนี้ก็คือแปะเสร็จเรียบร้อยนะครับ แปะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะใส่กล่องให้กับ อ๋อ ใส่กล่องให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า เดี๋ยวขอใส่ส่งไซส์ A แล้วกัน เออเช่ม อ่า อย่าลืมนะครับ วิธีการสั่งซื้ออย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ เบอร์โทรอะไรที่อยู่อะไรนะครับ ใส่มาแล้วจะติดต่อกลับได้นะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ใส่มาก็จะติดต่อไม่ได้ก็จะส่งไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ขอบพระคุณนะครับ อ่า คุณวรแสนมากเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า แบงค์สิบบาท ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ของแท้ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ใบละเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆจำได้ไหม ใบละห้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้ใกล้จะหมดร้านอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆทักกันเข้ามามากเลยนะครับ เพียงทักมานะครับ ของก็พร้อมเดินทางครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ ติดต่อกับทุกท่านที่ทักมาครับ